จริง
ทำไมผมไม่เห็นคนขับอ่ะ
กูไม่เห็น
ฮะ
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยมีแก้วร้อย
เฮ้ยมีแก้ว โอ้ย
จะได้เห็น
โดนกูล้วนๆเลยไอ้สัตว์
เอ้า
เฮ้ยอุ้มเฮ้ยผีอุ้มกูผีอุ้มกู
โดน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 
ผีอุ้มกู
ดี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 ผมจะได้เห็นผมจะได้เห็นตำแหน่งผมจะ
ผีอุ้มกู ช่วยกูด้วย
ผมจะได้เห็นตำแหน่ง
ช่วยด้วย ปล่อยโดนกูเขากลัวไปกระบัง
ดีดีดีจะได้เห็นตำแหน่งจะได้เห็น รถขี่รถมอเตอร์ไซค์คีเปอร์แสนหนึ่งเลยเหรอ
ใช่
แบล็ค
ไม่ ได้เท่แค่นั้นแหละ
ใช่ จริง
ทำไมผมไม่เห็นคนขับอ่ะ
กูไม่เห็น
ฮะ
ผีหลอก
อ๋อพี่รถพี่ผีสิง อุ้ย ผมสู้ได้แค่นั้นแหละ
กูอันนี้กู
ไหนอ่ะ
ให้สลบเลยปั๊บ
ไม่เจอ
ช่วยป่ะปั๊บ
เอาเลยพี่เอาเลย
นี่นี่นี่กูเองกูเอง
สวยพี่สวย ผมกับพี่สองคนพอนะเอาจริงคนเนี้ยผีตัวเนี้ย
ไปไหน อืม
ไหนวะ ไหนวะเฮ้ยโดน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 เฮ้ยมีเสียงมีเสียงพี่
โอ๊ย โอ๊ย อย่าท
อุ้ย มีเสียงน่ารักไหมพี่ผมขอทางนั้น
อันนี้ <laughs> มีเสียงน่ารักเพิ่นว่าโอ้
ำอย่าท
อุ้ย
อุ้มเฮ้ยผีอุ้มกูผีอุ้มกู
โดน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 
ผีอุ้มกู
ดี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 ผมจะได้เห็นผมจะได้เห็นตำแหน่งผมจะ
ผีอุ้มกู ช่วยกูด้วย
ผมจะได้เห็นตำแหน่ง
ช่วยด้วย ปล่อยโดนกูเขากลัวไปกระบัง
ดีดีดีจะได้เห็นตำแหน่งจะได้เห็น
โอ้ย
จะได้เห็นตำ
โดนกูล้วนๆเลยไอ้สัตว์
เอ้า เขาวางอ่ะ อ่าเดี๋ยวละ
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยมีแก้ว
เฮ้ยมีแก้วร้อย
ำหิวกาแฟกันเหรอหรือยังไง หิวกาแฟกันเหรอ
ผมไม่ไหวละผมไม่ไหวละ
แก้วล่วงไอ้สัตว์แก้วล่วง
แค่ไม่ทันโอ้โหเฮ้ยมาแล้วพี่กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วเห็นแล้วเห็นตัวแล้ว
เฮ้ย
คุณผู้หญิง
ช่วยด้วย
คุณผู้หญิงอ่ะชิบหายแล้วพี่วิญญาณเขาเข้าผิดร่างแน่เลยเฮ้ยทำไมเขาไม่คุยกับผมอ่ะหรือว่าวิญญาณเขาไม่ได้กลับมาพี่
ครับ
ฮัลโหล วิญญาณกลับมาหรือเปล่า ก็เขาโกรธที่ผมลงมือวะพี่
จอดตรงไหนได้บ้างเนี่ยคิปเปอร์ครับ
ตอบได้เลยครับผมขอเล่น story ปฏิเสธการให้ศพครับ
หมอครับเขาอุ้มศพข้าครับคุณหมอต้องเรียกตำรวจนะครับเนี่ย
ผมขอเล่น story
ว่าไงนะครับ
อุ้มศพหนีอุ้มศพหนีครับ
ผมขอเล่น story ปฏิเสธการให้ศพครับ จะเรียกใครมา
ปฏิเสธการให้ศพ
ปฏิเสธการให้ศพครับ
แบ็คแบ็คลิสได้ไหมครับ
เล่นไม่ได้ผมเป็น keeper ผมดูแลคุณนะ
เอ้ยไม่เกี่ยวครับ
ผมดูแลคุณนะ
ผมแบ็คลิสได้หมดครับกฎของโรงพยาบาลครับไม่ใช่ไอ้นี่เอ้าศพหลุดเสร็จ
เฮ้ย
หืม
จะปั๊มหัวจะปั๊มหัวใจเขาแรงนะครับพอดีหัวใจเขาไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ
โห
เข้าใจเข้าใจนั่นแหละเขากำลังฝึก
อันนี้ใครอะพี่หมาปักเหรอ
ใช่ครับ
เองก็ต้องสอนให้ดีๆเข้าใจไหม
เฮ้ยเจ็บ
เองหลอกล่อไปทำอะไรมาป่ะนี่
เฮ้ย ทำไมคุณปั๊มหัวใจเขาแล้วผมทำไมผมเจ็บแทนนะ
อ๋อน่าจะหัวใจดวงเดียวกันครับ
อ่า
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
อืม
ขออนุญาตใส่บินครับ
อืม
ใส่ที่ผมเลยใส่ที่ผมมา
อ่ะโอเคครับ
ใส่ที่เลยแล้วก็ฉีดยาเขาด้วย
อืม
ใช่ใช่ใช่
เจ็บเหลือเกิน
โดนอะไรมาเหรอ
ฮะ
เมื่อกี้ ก็เห็นแก้วลอยได้อะแล้วคราวนี้อยู่ดีๆชูก็มาโผล่ตรงนี้ต้องใส่แบบ
ไม่รู้เลยค่ะ สุด ความจำสุดท้ายคือไปดู AirDrop
<laughs>
ฉีดยาให้เขายังนะ
ทำไม
เฉียด
เพราะว่า
ตัวกลางอะไร
เขา ดูไม่ไหว
อ๋อยังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
โดนอะไรมาเห
ครับ
ใครอ่ะ
รอชู
ความทรงจำ
อะไรนะ
ใครเขาบอก
สุดท้ายคือไปดูงานที่ AirDrop แล้วอยู่ๆก็ ฟื้นตรงนี้แหละค่ะเป็นไรไม่รู้
ไม่จริงๆก่อนสลบมันจำความได้นะครับประเทศเนี้ย
อ๋อ
เฮ้ย
จำไม่ได้ก็ก่อนสลบจำได้ครั้งสุดท้ายก็คือไป AirDrop ครับ
จำได้ครับจำได้ประเทศนี้จำได้ ใช่ครับ
อืม
ใช่